มือฉันขอร้องให้เห็นใจ
อะไรนะ ไม่คล่อม
ไม่คล่อมแต่มึงเพี้ยนสูงกว่ามีน
ขอให้ฉันกลับไป น่าเห็นใจ
น่าเห็นใจ
เธอที่น่าเศร้าเล่าลืมเขาฉันเองก็เห็นใจ
แต่เธอ
ถ้าวันนี้เธอมีสุขถ้าวันนี้เธอมีเขาเธอจะกลับมาหาฉัน
ลองผิดเนื้อ
ไหม ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รัก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
ขอเยี่ยมคอมพิวเตอร์ด้วยนะ มากันตั้งแต่เช้าใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ผมเช้ากว่าเยอะ หมายถึงนอนนะเช้า
น่าเห็นใจ เธอที่น่าเศร้าเล่าลืมเขาฉันเองก็เห็นใจ ถ้าวันนี้โลกจะแตกหรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาขอให้ฉันกลับไป ก็ตอนนั้นฉันขอให้เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง
อะไรครับ
ยังจำได้ไหมที่รักช่วยลองหน่อย
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะ
ไม่ใกล้ไปเหรอ
ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา
ที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาแต่ไม่มีวันกลับมา
อ้าวเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลาร้องขออะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน
ฝั่งนี้นี่ยังไงนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ ฝั่งนี้ อาจจะแบบ บทบาททัศนียภาพนิดนึงนะคุณพี่นะโอเคนะโอเค มาช่วยหน่อยเช้าอยู่ไม่มีเสียงนะ
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา
อ้าวเฮ้ยไม่เหมือน อ้าวเฮ้ย อย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลารอคออะไร
คอมเหมือนเนี่ย
เธอไม่มีวันเอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามาเสียเวลา
สวัสดีสองคนที่มาใหม่ครับผมปรบมือให้กับคนมาช้าหน่อยเร็ว เราเล่นเราเล่นเราเล่น
หล่อมากยังไงก็ไม่มีวันอ้าวเฮ้ยอ๋อ
เออ พี่ครับเดี๋ยว พี่นุ้ยผมขอเอียร์มันไม่ติดอ่ะพี่ นี่ฮะเราจะ sound check ที่แท้จริงนะฮะก็คือ เช็คกันจริงๆนะฮะ ใครช่วยเรื่อง ear ผมได้บ้างเอ่ย ได้ รอไปก่อนแล้วกันคุยกันรอไปก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวได้ออกไวนะครับอันนี้คือบัตรเท่าไหร่บ้างนะ 5,000 กับเท่าไหร่นะฮะ
5,000กับ 3,000
3,000 ใช่ไหมฮะ 10,000 ไปซื้อที่ไหนกันเนี่ย ที่ผมนี่เอง <laughs> ผมขายอยู่นะครับผม อันนี้ถามจากใจเลยนะ พ่อแม่ผมมายังอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นเลยยังไม่เห็นเลย
มาแล้วเหรอยังเหรอ นี่ไง สุดยอดจริง
ยังไม่ได้กิน
รอก่อนฮะรอเดี๋ยวได้ออกกันแล้วอยากกินเลยไหมฮะ
หิว
งั้นเดี๋ยวผมไปละเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ไม่เป็นไร เปิดไมค์พี่นุ๊กให้หน่อยครับผมพี่นุ๊กอยากพูดบ้างครับ
เปิดแอร์ให้ด้วย
เปิดแอร์มันเปิดแล้วครับพี่คือแอร์มันเปิดตอน
ฮัลโหล
10 โมงนะฮะแต่ว่ามัน
โอ้โห
ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ใช่ เป็นยังไงบ้างหลังจาก
รอ
sound check ไปรู้สึกว่าอยากคืนบัตรเลยใช่ไหม ด้านหน้ามีการขายบัตรให้กับคนต่างชาติและคนที่ไม่รู้อีโหนอีเหน่ ได้เพราะว่ามีคน
เออ ดีดี
ซื้อบัตรอยู่รับซื้อบัตรอยู่ด้านหน้า
ดีเลย
อ่ะ ก่อนจะเข้าเพลงต่อไปมีเพลงหนึ่ง
เดี๋ยวผมขอรอเอียร์ผมก่อนได้ไหมอ่ะได้
อ่ะเดี๋ยวรอเอียก่อนเอียได้ยังครับ
ต่อ
ฮะ bye bye เอาแป๊บหนึ่งอ๋อโอเค
อ๋อ ได้ฮะ
งั้นเราจะรอเอียไปเรื่อยๆจนกว่าที่มันจะเกิดเอียมีปัญหาเอียคือหูน้องมีนตอนนี้มีปัญหาแล้ว หมายถึงหูนางเอง อ่ะ
ผมเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันเป็นเรื่องตลกนะก็คืออ๋อมาแล้วมาแล้วอ๋อเก็บสายไว้นั่นเอง
ยังไง โอ้ย
ไม่เขาทำให้พี่เขาทำให้
อ๋อ อ่ะ เมื่อกี้เล่าเรื่องอะไรตลกเธอไม่ตลกนี่จบเลยนะ
งั้นไม่เล่าแล้วเดี๋ยวเก็บไว้เล่าในงานแล้วกัน
เออ เล่าหน่อย
คืองี้ ผมมีปัญหากับ ยามข้างล่างมาสองครั้งแล้ว ผมขึ้นมา
ยาม
sound check บนนี้ไม่ได้ ยามไม่ให้ขึ้นเพราะผมไม่มีบัตร ซึ่งบัตรอะก็คือหน้าผมเองอ่ะ
นี่ไงพี่นี่ไง
ขอบัตร staff ขอบัตร staff
ทำเราไม่ถูกต้องเพราะว่าเนี่ยเป็นอวตารหน้าฟ้ามาก
ผมแบบ
เหมือนร่างอวตารเลยอะ
อะไรนะ
หน้าไม่ตรงปก
หน้าไม่ตรงปกเหรอแต่นิสัยตรงอยู่
คืออะไรนิสัยอะไรเสียนั่นเอง อ่ะ ก่อนจะเข้าเพลงต่อไป ทุกคนตอนนี้มีเจ้าหน้าที่บอกว่ามีคนแอบเอาขนมขึ้นมามีน้ำขึ้นมาเขาบอกว่า1ชิ้นเท่ากับ 2,000 บาทไม่ใช่จะมาขอกินทำไมล่ะ1ชิ้นเท่ากับ
ขอกินบ้าง อ๋อ
2,000 บาทดังนั้นปุ๊บถ้าเราตรวจได้เนี่ยเราจะขอแบบ
กินบ้าง
ไม่ใช่ เราจะ
เยิด
ขอกินบ้างบ้าเหรอ
เอ้ย
ขอเงินเพื่อไปจ่ายค่าปรับให้เขา
คือ
โอเคไหม
แปลด้วยค่ะพี่สนุก
ซึ่ง ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำไง
แปลด้วย
ภาษาจีนฉันก็พูดไม่ได้อะ ฮะ
ให้มีนพูด
มีนพูด บอกคนจีนและคนต่างชาติเขาอาจจะไม่รู้ว่าเราขนมขึ้นมา
เออ
ไม่กินขนมนะจ๊ะ
You don't snack snack no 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 eating in hall นะ
ตกใจตกใจว้าว snake อยู่ไหนไหนงู งูเข้ามาในฮอเหรอ
บ้านกูเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนขนาดมีงูในฮอเหรอวะ
นี่พ่อผมมาช้านี่
snack นะ snack don't
พี่นุ๊กส่งช้างไปรับอยู่แล้ว
เข้าเพลงต่อไปดีกว่านี่คุณพี่แถวหน้าที่ขำเกินราคาแล้วค่ะ โอ้ยตอนแรกก็ขำเห็นรองเท้าน้องมีอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
บัตรถ้าผมตรงนี้คือเห็นนี่นะ
ฝั่งนี้เครียดแล้วค่ะเริ่มตั้งเท้าวงเท้าแชร์แล้วค่ะเริ่มซื้อหวยที่บ้านแล้วค่ะเอาตัวเต็งนะเบื่อแล้วงานอะไรไม่รู้
เคาะอยู่นี่ มา
เสียใจไหมแบบตรงเนี้ย
ต่อมาหูผมมาแล้ว
เดี๋ยวพิเศษตอนหลัง
เพลงนี้เคยร้องไปแล้วนะฮะแล้วก็ทุกคนก็ร้องไม่ได้วันนี้ก็เลยมาร้องอีกนะครับผม เพราะอยากร้องคนเดียว
อยู่ตัวคนเดียวฉันเริ่มจะชิน ไม่เคยจะอินเรื่องของความรักเท่าไร
จะไม่เคยจะอินเรื่องของความรักหรือไร
ก็คนเข้ามา
จะคง มาและผ่านไป
และผ่านไป อยู่ตัวคนเดียวมานานเท่าไรฉันเองไม่รู้เลย
ยังต้องคนเดียว
ว่าเพราะอะไร
เพราะ ฉันทำอะไรผิด
ฉันทำอะไร ผิด
ไป
ไป ไม่เคยมีดวงกับความรักซะเลย รักใครที่ไรเขาก็ทำเฉยๆไม่เคยสำคัญอะไร ไม่เคยมีดวงกับความรักสักทีนานแค่ไหนที่ต้องเป็นอย่างนี้ ให้ฟ้าช่วยบอก ฉันที นั่งฟังเสียงเพลงในวันที่ฉันเองไม่มีผู้ใดเคียงข้างกายในตอนนี้จับมือใครก็โดนสะบัดทิ้งจะทำอย่างไรเธอถึงจะมาถึง You a little girl but I'm just little bird ไม่ว่าจะทำอย่างไรเธอคงไม่หันมาคงต้องเป็นแบบนี้ออกไปอีกนานไม่มีใครมาจ้องมองและจับจองสักทีฉันก็รู้ดีอะ ไม่เคยมีดวงกับความรักซะเลยรักใครที่ไรเขาก็ทำเฉยๆไม่เคยสำคัญอะไร ไม่เคยมีดวงกับความรักสักทีนานแค่ไหนที่ต้องเป็นอย่างนี้ ให้ฟ้าช่วยบอกฉันที เธออาจไม่เข้าใจในบางทีที่เพ้อไปในวันที่ไม่มีใครที่ฉันไม่ได้คิดมันจะเป็นเรื่องที่ผิด คิดในแง่ดีฉันไม่ได้โรคจิตแต่กันเพียงแค่เพ้อไปพลั้งไปรักใครใครตอนสุดท้ายกับร้องไห้และเสียใจ หรือฉันควรจะชินไม่ต้องคิดอะไรอีกมากมาย อยู่ตัวคนเดียวฉันเริ่มจะชินไม่เคยจะอินเรื่องของความรักเท่าไรก็คนเข้ามาและผ่านไป อยู่ตัวคนเดียวมานานเท่าไรฉันเองไม่รู้เลย ว่าเพราะอะไรฉันทำอะไรผิดไป ไม่เคยมีดวงกับความรักซะเลยรักใครที่ไรเขาก็ทำเฉยๆไม่เคยสำคัญอะไร ไม่เคยมีดวงกับความรักสักทีนานแค่ไหนที่ต้องเป็นอย่างนี้ ให้ฟ้าช่วยบอกฉันที ไม่เคยมีดวงกับความรักซะเลยรักใครที่ไรเขาก็ทำเฉยๆไม่เคยสำคัญอะไร ไม่เคยมีดวงกับความรักสักทีนานแค่ไหนที่ต้องเป็นอย่างนี้ ให้ฟ้าช่วยบอกฉันที กับความรักซะเลยรักใครที่ไรเขาก็ทำเฉยๆไม่เคยสำคัญอะไร
โอ้ยหูจะแตก
เป็นยังไงบ้างจ๊ะหลังจากที่ขายบัตรให้คนอื่นแล้วเป็นยังไงจ๊ะเริ่มขโมยของเพื่อนไปขายด้วยจ้า เริ่มรู้สึกอุ๊ย เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะไปดูคริสสิงข้างล่างดีกว่าไหม
ใช่ เออจริงไปด้วย นี่ผมมีเรื่องจะเมาส์อีกเรื่องหนึ่ง เมื่อกี้ผมเดินลงมาตอน9โมงครับเดินลงมาเดินมาผ่านตรงเนี้ยตรงที่พี่คิดพี่สิงโตเนี่ยเดินมางานผม อุ้ยแฟนๆพี่คิดพี่สิงโตน้องมีนเอาสวัสดีครับสวัสดีครับเดินผ่านนะฮะหน้าสยามสแควร์วันครับแฟนน้องมีนนี่แหละถือรูปน้องมีนเต็มเลยจำไม่ได้สักคน ทุกคนมองผมหมดเลยมีน้องคนหนึ่งมาอ้าวพี่มีน
อารมณ์เหมือนเจอพระภิกษุ
สวัสดีครับน้อง
อ้าวพี่มีน
อ้าวพี่มีน
ไม่จำวัดเหรอวันนี้
หรือที่จริงแล้วงานผมมาอยู่ข้างล่างแล้วงานเขาอยู่ข้างบนนี้
ใช่คือแลกกัน
แลกกัน
นี่ชอบมากเลยตอนที่อะไรนะอยู่นี่ เหมือนนางซ้อมกันแบบ ฉันเห็นหลายทีแล้วไอ้เพลงเนี้ย
บอกเลยว่าเอาอะไรมาซ้อมล่ะ
แล้วเวลาขับรถทีไรอ่ะยัดเยียดเหมือนกันเพลงเนี้ยบอกเอาเพลงง่ายๆแม้แฟนคลับเขาร้องเป็นเอาจริงนะแฟนคลับเขาช่วยได้เอาจริงพี่ขอ
แล้ววันนี้นะผมบอกเลยผมบอกเฮ้ยพี่ไม่เอา Bad Luck เถอะไม่ไหวว่ะเช้าอยู่บอกเฮ้ยมี backing track แค่นี้มี backing track แค่นี้
เลือกเพลงแต่ละเพลงยากยากไม่ได้ดูเสียงตัวเองเลย
เฮ้ยรอดูวันนี้ก่อน
อย่างนี้
รอดูวันนี้ก่อนรอดูวันนี้ก่อน
ซึ่งเรามีเวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับข้างหน้ามี EVEANDBOY นะสำลีที่นี่ดีมากอุดได้อุดแล้วก็มีการหูฟังเยอะๆเนาะปิดหูไปเลยก็ได้ฟัง Bad Luck ฉบับต้นฉบับไปแล้วฟังน้องมีนไปก็ยิ้มไป มีคิดในใจว่าเฮ้ยเสียงเราดีเหรอเปล่ากูฟังเพลงอื่น
เออว่ะน่าคิดเนาะวิธีนี้
น่าคิดแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญเราเยอะมาก
เฮ้ย
มันจะทำให้คุณค่าของบัตรคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆจริง
จริง
ดีเพราะแขกรับเชิญ
เนาะที่เราทำให้อย่างนี้แหละเพราะอย่างนี้แหละ
เพราะบัตรคนอื่นก็เอาเงินไปจ้างแขกรับเชิญหมด
จ้างพวกนั้นก็หมดแล้วมีก็เหลือประมาณ 2,500
จริง
ค่าเหมารถตู้ 2,000 ก็เหลือ500กลับบ้านไม่ต้อง500 บาท
ค่าตัวผมนี่ไม่ได้บัตร VVIP เลยเนี่ย
ใช่ นี่ก็500 บาทเดี๋ยวก็เลี้ยงปิ้งย่างครอบครัวได้เลยผัดกันกินคนละชิ้นแล้วก็เดินออก โอเค เดี๋ยวด้านหน้านะครับอันนี้คือหมด sound check แล้ว
เมื่อกี้นี้เดี๋ยวก่อนอื่นบอกเมื่อกี้สองเพลงที่ผ่านมาทุกคนร้องได้แล้วใช่ไหมฮะฉะนั้นในคอนนะครับผม
ได้
แน่นอนสองเพลงนี้ไม่ได้ร้อง
ไม่มี
ไม่ได้หรอ
แน่นอน
เออ
ไม่มีเขาบอกไปแล้ว
อ้าว
อืม
พี่บอกไปแล้ว
วาย
มุกซ้ำอ๋อ
เจือนเลยเจือนเลย
จะบอกว่าคลิปพวกเมื่อกี้นะครับลงได้แต่เอาจริงไม่อยากให้ลงเพราะอะไรนะไม่ใช่แบบไม่อยากเผยแพร่นะกลัวเขาจะทิ้งบัตรตอนนี้
ทำไมครับ โอ้โห
พี่รู้สึกได้เลยอ่ะติดแฮชแท็กอะไรก็ได้วัดตรงวัดสิงติดอะไรก็ได้ไปเถอะเอาจริงอย่าติดมีเอาเลยขอร้อง
วัดสิงห์
ติดปุ๊บวันนี้ข้างล่างโล่งแล้วนะ
งั้นติดแฮชแท็กนี้แล้วกัน
อะไร
สนุกจุกกู้ไหม
โอเคโอเค
สนุกจุกกู้จะเป็นแฮชแท็กด่านะ
ได้ นั่นแหละเธอติดก็ต้องอะไรจ๊ะ M34N on เลยจ้า
On stage
ใช่จ้า on stage นะจ๊ะ
แต่ต้องมีคำว่า die นะคือ die on stage นั่นเอง
ตายค่ะเวที
เหมือนเมื่อคืนผม
เป็นโชว์ที่นานที่สุดคือเป็นลมตายอยู่ตรงนี้
โชว์รอรถพยาบาล
เดี๋ยวตอนนี้เราจำที่นั่งของเราได้เนาะ เนาะภาษาอังกฤษไงวะ You remember เนี่ย seat you อะ
Your seat
ใช่ไหม
Your seat
seed seed seed
เออ
seed อุ้ยเดี๋ยวนะ seed ก็มีหลายอัน seed เมล็ด seed ไม่ใช่
โอ๊ย
seed seed นั่นแหละจำนะแล้วก็
เล่นเป็นตลกนี่ไม่อายสถาบันที่เรียนเลยนะ
ฉันก็เรียนสถาบันเดียวกับแกนั่นแหละ จริงสิ
ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่
ฉันไม่ได้เรียนหนองผักไห่อะไรบ้าเหรอ เดี๋ยวที่นั่งนะครับนั่งเพื่อความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ขนมของเนี่ยก็อย่าเอาเข้ามาเนาะแล้วก็คลิปวิดีโอเรารู้ว่ามันห้ามไม่ได้อ่ะเอาจริงความอัดอั้นใน IG Story มันก็มีอะเนาะอยากอวดชาวบ้านชาวโลกไม่รู้ว่าเนาะว่าเรามาดูคอนเสิร์ตไม่ว่าแต่ถ้าโดนลิขสิทธิ์มากูทำไงวะเนี่ย
จ่ายดิพี่
ก็จ่ายไม่ยากเลย ว้ายอย่าไปบอกไม่ใช่ไปบอกนะไม่หรอกเพราะเพลงของเราก็มีเพลงแบบมีเพลงหนักแผ่นดินหนีก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร ก็แต่ขอร้องอย่างเดียวอย่าไลฟ์นะครับครั้งก่อนมีคน ครั้งก่อนมีงานมีคนไลฟ์
จริงเหรอ
นี่ได้ไปตรวจงานตัวเองเพราะได้ดูไลฟ์ตัวเองทั้งงานเลย3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง
ดีปะ
ดีนะ ไม่ดีไม่ไลฟ์นะ
รอบนี้ ไม่ใช่คนที่อยู่ตรงเก้าอี้นี่ไลฟ์นะคนที่ตากล้องที่ตัด OB อยู่เนี่ยไลฟ์
ไลฟ์อยู่แต่คนไหนไลฟ์ก็ได้แต่เธอพี่แถวหน้าไลฟ์เนี่ยจะเห็นแค่เนี้ย ทั้งงาน
จริง
โอเค
ครึ่งตัว
เดี๋ยวจะมีเวลาประมาณนะครับเราจะเปิดประตูอีกทีประมาณบ่ายโมงนะไม่เกินถ้าเกิดบ่ายโมง 15ฮะ
เอาแล้วจะออกยังไงอ่ะ จะออกยังไงอ่ะ
ก็เดินออกไงได้ทางออก
ก็บอกเปิดบ่ายโมง
โอ๊ย
อ้าว
นี่เอาจริงๆเนี่ยตอนนี้ชาวต่างชาติงงไปหมดเลย เอาจริงคนไทยก็งงระดับหนึ่งนะชาวต่างชาติเล่นอะไรวะ ดูอะไรเนี่ย เรื่องอะไรเดี๋ยวเราจะให้ออกทางซ้ายและขวานะครับแล้วก็จำได้นั่งดีๆเนาะไม่ต้องให้เขาเจาะแล้วเนาะเขาเจาะไปแล้วโอเคครับรอบนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอให้กลับมาเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่หายไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็กรี๊ดดังๆอันไหนร้องได้เห็นน้องร้องแบบเฮ้ยแม่งจะเริ่มเพี้ยนแล้วกูช่วยแล้วกันไม่เคยอยู่
เฮ้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้ร้องกันทั้งคอนเลยดิ
ได้ร้องทั้งว้าย
ก็ไม่เพี้ยนทั้งท่อนอ่ะก็ไม่ได้ร้องทั้งท่อน
กล้าจะบอกว่าไม่เพี้ยนเดี๋ยวมีเรื่องเหมาอ่ะเมาและเผาอีกเยอะขอบคุณมากคร
เมา
ขอบัคุณครับ
บ โอเคเปิดเพลงเลยครับน้องได้ครับเชิญเลยครับ
อ่ะ
บ๊ายบายเจอกันน้องมี
เดี๋ยวรอผมเอาจริงก่อนรอผมเอาจริงก่อน
บ๊ายบายเชิญเลยประตูออกเจ้าหน้าที่ไม่อยู่เปิดเองได้เลยครับเปิดเองเลย